กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกฐานที่เขามาหับส้ม ซ่องน้องคำน้ำโซกมื้อนี้เฮาก็สิมาหาเหล่าป่า จักสิได้อิหยังเมื่อ มากับแม่อาเนย เขาเจ้าว่าเฮ็ดปวกออกเนาะแต่เฮาสิมาเบิ่งลองเบิ่งจักสิได้อยู่บ่ จักสิได้หรือบ่แล้วเนาะ เข้าป่าเข้าดงมื้อนี้ มากับแม่น้องอาเนย เฮ็ดดินก็ออกคือจังว่าเนาะ เฮ้ย พุ่นอยู่หัวเขาเจ้า
สบายดีป่ะลุงเฮามาเข้าป่าเราก็สิได้ยังมาเบิ่ง
แม่น
ได้ยังก็เอาเอาเบิด
มาสองคนมื้อนี้ มาลุยป่าเห็นพ่อยังกเอาเบิด ซื้อแต่ว่ากินได้ อืม หน่อไม้บ่มีอยู่ อันนี้คือหน่อไม้เพก ไปต้มมันก็จืดไว้เนาะ เคี้ยวก้อนหน่อยเด้อ
ไปเบิด
บ่เห็นเลย หากินไปแบบนี้แล้วธรรมศาสตร์บ้านๆจักสิหาหยังปลาลุงเอ้ยเฮาก็ต้อง เมื่อยอยู่เฮือนละกะ หาแถวโคกแถวป่า หาเฮ็ดหาหน่อไม้ พ่อยังเฮาก็เอาเบิด
โอ้โห
อืม
มันเลยหมดมือ
เอามาแกงเนาะ ปุ๊บตัวใหญ่โพดเต็งว่ะ <laughs> เฮ็ดมันเหน่าเบิ่เนาะเฮ็ดขาว
นี่
ก็ได้อยู่
ไม่เขาก็เอาสมาแกง
แม่น
ได้ยังเอาเบิด พอได้กิน
เห็นบ่ พากันมาสองคนมาเข้าป่า หน่อไม้อันนี้คือเฮาต้มก็ต้มบ่เฮิงมันก็จืดไวเนาะ
มาโจดอะ
หน่อไม้โจดบ่ เออ
เรื่องเบิ่งขานี่ก็เอาก็ก็
อืม เห็นอยู่บ่
ดู เดี๋ยวเขากินอยู่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อืมหมูแดงสม หลายๆเติบแล้วเดี๋ยวเราก็พอแกง เราลงทั้งหลุมพอเนาะ
เอาต้องรุม
อืม
มันก็มาแดงอันนี้
หมูแดงสมได้นะ เราก็ย่างเลาะต่ออีก ย่างเลาะไปเรื่อยๆ เขาเจ้าว่าเฮ็ดดินออกมาทำมาหาคือบ่เห็นเนาะ ฮ้อนหลายแม่ปุ้งเข้าป่ามื้อนี้ บ่ลง ทะลุ่มพุ เออ ฮ้อนแห้งปะลุงเลย หลังจากฝนตกแล้วก็บ่มีลมเลย หมดครบ คือว่าโพดนะเขาเจ้าเฮ็ดเอา อืมคือเฮ็ดดิน
ไม่เป็นไร
เฮ็ดดิน เห็นดอกเดียว หอมเลย สิได้กินอยู่บ่เด้เนาะ พาพี่น้องชมวิวบรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดง สิได้กินแต่หน่อไม้แหล้วบุญปากหาบ่มี หาเห็ดหาฮอนก็บ่ได้ มันบ่ออกบ่หรือมันบ่มีเนาะ หรือแนวใด แม่ปุ้งสิได้กินหน่อไม้คือเก่า <laughs> มาเราหาเห็ดปวกเห็ดปวกบ่ออก เขาเจ้าเอาเห็ดปวกออก เห็ดปวกตาโพ่นคือบ่เห็นเนาะคือว่าแล้วพ่นหากระตก เด้ทำไมเพก ปลาลุงนี่เขาเอิ้นว่าหน่อไม้เพกกันนี่นะ ไปแกงกะแซ่บ มีอันเดียวนี่บ่ เห็น เห็นอยู่ เฮาสิฮักเอามันได้บ่นี่ อับ <laughs> อยู่เทิงไป สามันได้บ่
เฮ็ดปัวกับบ้านจังทึ่งอีกเนาะ
แม่น ป้าลุงเอ้ย ได้แล้ว ได้หลายเติบแล้วเนาะ เราลงทางหลุมพอเนาะ
อ่ะ
ไป
นี่เลาะลง
อืม
ไปไปลูก เฮ็ดอันนี้ออกดู
เฮ็ดพี่เบื่อน่ะออกอยู่ โอ้กอใหญ่ดีก่อน โอ้พี่น้องอันนี้ก็เน่าแล้วหามาบ่ทัน เน่าทิมเบิด
ข้างล่างของข้างบนมีหมายข้างกอ
เห็ดข้าว บ่
มีหมายข้างกออันนี้
อืม
มีหมายข้างกอข้างกออีก มีหมายข้างกอกอออกมา มันนั่นแหละที่ทั้งล่างอยู่ในปลาลุงเอ้ย
แม่น้องอเนยเขาไปลุยเลย
มันถึงได้มันอย่างนี้ มันน้องเนยบาดไปเลย
มันได้ได้อีบ่คำบ่ได้ก็บ่เอามัน
มันน้องเนยบาดไปปะลุง มันน้ำ อันนี้คือก้อนน้ำไม้น้ำเด้อน้ำไม้ไผ่ป่า
แม่นอันนี้ก็น้ำมันไฟป่า
มาเปิด ป้าเห็นแมงอยู่ทางลายเลย
บ่
ถ้ามีไม้ทางก้อนเนี่ยก็ดึงลงดึงลงเลย
อืม
อืมในปลาลงอันสีทางล่างอยู่ใน
เอ้ยแค่ทางนี้นะ หกแถเนาะ
หกหก
แม่นพอ
ไม่ใช่เบิดเบิดแล้วบ่ทาง
ได้ขายทางนั้นยังบ่ได้เบิ่งซ้ำ
เออก้อนนี่ก็ได้อยู่แต่แนงไงเนาะไอ้เนาะ
แม่นแนงพอดีแกงงามงามแนงกะ
พอดีแกงพอดีอัน ห้องห้องบถูกก็ได้ได้นี่
แม่น
โอ้ใส่หมอเลยกินเป็นแมงเป็นแมงเลยเด้ อืมพอดีแซ่บเลย คือจะกิน
อาหารบ้านนอก
คือทำไมยำแรงเนาะ
แม่น ถ้าได้ทางในบ่เห็นกะลายบ่
ได้หมดลาย
แนงงามงาม
มันก็แกงงาม มาแกงเพียน อาหารเกิดเพลนเนาะ หน่อไม้อีกแล้วจะเป็นแรงเป็นงานก็ได้ถ้ามันมีหน่อไม้จะสิเอาไปสั่ง
แม่น
เป็นแรงเป็นงาน กินแต่หน่อไม้แต่ละมื้อก็ได้ ถ้ามาหาหน่อไม้จ้าสิหาไปสั่ง
จีรออยู่ไหนกะ ที่จีรอนะไม่
ป้าจำอันใหญ่ได้ถึงพุ่นละป้า
บ่
ทุก เฮ็ดได้สิเอาได้เลย
ไม่ใช่ อืม
นี่ปลาลุงพอแกงนะปลาลุงโอ้ยพอแกงพอแกง
แต่พอแกงเลยเนาะ
เราลงไปอีกมีมีบ่ก่อนทำไมทางลง
มีอยู่ก้อนหนึ่งก็จ้ะ
ทางหน้าไอตาเนาะ
แม่น
เอากับมือเลย เก็บผักขะแยงมาแกง
แม่น
แซ่บโลผักมาแงะก็มีอยู่เฮือนเนาะ
สังเกตหนาสมเฮามีแต่เหือ เหาะแห้ง
บ่อยากว่ามันน้องอันเนยนะปลาลุงเอ้ย ตากแดดตากหน้ากำดำ
แม่
มักถั่วก็ยังบ่ได้ออกลูกหญ้าลูกโย่เลยนี่
มีแต่แบบเป็นตะแกรงเนาะ
กำดำปะเปื้อกระยาแม่น้องอันนี้บ่สน
แม่ เราอยู่บ้านนอกบ้านนาสิไปแต่งหยัง
มันนอกมันนา เฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินแม่น้องอันนี้บ่โสน้ำหนาแล้ว
แต่ละมื้อเข้าป่าเข้าดง
ถ้าบ่หาก็บ่ได้กินแม่น้องอันนี้บ่มีเวลาแต่งหรอกบ่มีเงินมีคำ ไปอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือหมู่แม่น้องอันนี้อยู่บ่ได้ แม่น้องอันนี้นะต้องหา
ต้องหาเนาะ
ต้องหาแต่ละมื้อ
โควิดคือนั่นจักสิไปหาหยัง
แม่น ขนาดปลูกบักถั่วก็ล่อล่อแต่เงินขายบักถั่วปะลุงเอ้ยมาน้องอันเนยนะ
บัตร บัตรตลาดผัดปิด ตลาดเขาเจ้าผัดปิดซ้ำ
ตลาดนัดเขาก็บ่ได้เปิดเดี๋ยวนี้ปะลุงจักสิไปขายทางใดมาน้องอันเนยก็ยัง
แม่น
ยังอุกหมองขายอยู่ ปลูกบักถั่วก็บักหลายๆหนึ่ง
เป็นสิบสิบคู
ตลาดนัดเพราะว่าบ่มีเพราะว่าเขาบ่ได้เปิดตลาดเพราะอ้าว ถ้าบักถั่วเป็นก็อุกหมองขายแล้ว เลาะขายตามหมู่บ้านเขา
ว่าเฮาก็สิเลาะลงทางหลุมเนาะ
เขาบ่ให้ไป
พี่น้องเฮาก็ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนเบิ่ง เฮาก็สมมาพาควรแหล้วเนาะเฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ บ่ลง <laughs> เฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายด
สบายดี
มาสองคนพี่น้องก็ตลกนี่จักหน่อย ผู้หนึ่งจับกระต่ายผู้หนึ่งถือเสียมแล้วจะแม่นยังอะโลด๊
อิ ว ตลกปะลุงไง
ไปแล้ว
บาย